ตามมาดูกันค่ะทุกคนว่าสายมูเขาพกอะไรมาวัด วันนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ เริ่มต้นเดือนใหม่เราก็พาทุกคนมาที่วัดฉลอง มากราบบารมีหลวงพ่อแช่ม ขอหลวงพ่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ ที่วัดฉลองแห่งนี้ช่วยเปิดทิศเปิดทางให้กิจการงานสำเร็จลุล่วงวันนี้นำน้ำหอมนพเก้ามาประพรมค่ะนำมาทั้งสามกลิ่นเลย นี่น้องบัวหลวง หลวงพ่อแช่มคือเจ้าอาวาสที่รวมจิตรวมใจชาวบ้านและเหล่านักรบ สู้กับทหาร จากพม่าที่มารุกราน
พระอะระหังสุคะโต ภะคะวานะเมตตาจิต พระอะระหังสุคะโต ภะคะวานะเมตตาจิต พระอะระหังสุคะโต ภะคะวานะเมตตาจิต
ขอให้ทุกคนสมหวังได้ฉลองกับความสำเร็จทุกคนนะคะ ออกมาประตูฝั่งนี้ก็จะเห็นเจดีย์ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุอย่าลืมไปสักการะบูชานะคะ วัดฉลองขึ้นชื่อว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศมาเยี่ยมมาเยือนเยอะมาก วันนี้โชคดีคนไม่เยอะ เลยไม่ต้องทนแสบตาจากควันธูปพูดไปแล้วก็อยากจะเชิญชวนนะคะว่าหันมาใช้น้ำหอมแทนธูปเทียนแบบนี้ ช่วยลดมลพิษได้เยอะเลย